สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้พาน้องขวัญใจมาเดินออกกำลังกายครับแม่ๆ ครับ มีพี่แอนกับแม่ควาญด้วย ส่วนคุณแม่มะลิก็ถูต้นไม้ครับแม่ๆ ครับ ขวัญใจเอ้ย ถูต้นไม้ด้วยขวัญใจ สวัสดีตอนเย็นๆ ครับ ดูคุณแม่ถูต้นไม้ หลายวันหลายเดือนแล้วยังไม่ได้มาถูต้นไม้ ตอนสมัยท้องอ่อนๆ ก็มาถูตรงนี้แหละครับแม่ๆ ครับ ต้นสะเดานี่แหละ ขวัญใจ มาถูต้นไม้กับแม่เร็ว ใช้ตะกร้องอะไรซอออนมาก ซอที่ต้องมองตัวเส้นนะ ถูต้นไม้กับแม่แล้วขวัญแล้ว โอ้ โอ้ ขวัญใจ มาออกกำลังกายถูต้นไม้หน่อยเร็ว ขวัญใจเร็ว ไปถูกับแม่แล้ว เร็วลูก เร็ว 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 แม่ถูอย่างมีความสุขเลย หนูถูต้นเล็กๆ เลยหนูจ้า หักแล้วนั่น หักแล้วแม่ๆ ดู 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 เลียนแบบแม่แล้ว สมัยตอนหนูอยู่ในท้องนั่น หักต้นสะเดาตรงนี้ไปสองต้นเนี่ย โอ้ เรียบร้อยแล้ว แทนแม่จังเลยเนาะ ขวัญเอ้ย ดูคุณแม่ถูครับ กลัวด้วยเหรอ กลัว อะไรคุณแม่ พาลูกถูต้นไม้เร็วๆ เร็วๆ อะไรดีใจบอกคุณแม่ จิตตะละยะตา อะไรเนี่ย สองแม่ลูกนะฮะ ไปถูต้นไม้เร็ว อันนี้แล้วขวัญ เร็ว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  ดีใจเลยจ้า สองแม่ลูกมาเที่ยวออกกำลังกายนี่ คนเก่ง หยุดถูแล้วบอกคุณแม่ ขวัญ ถูต้นไม้กับแม่เร็ว ถูเลยต้นใหญ่เนี่ย เอา มานี่เร็วขวัญเร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว ขวัญ มานี่เร็ว ถูกับแม่แล้ว ถูกับแม่แล้ว โอ้ ได้ค้อนไปไล่อะไรนั่น เออ เยอะ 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 อ้าว ขวัญใจ กินต้นไผ่กับแม่แล้วลูกเร็ว ยอดไผ่สวยๆ น่ะ แล้วไปกินยอดไผ่กับแม่แล้วต้น เป็นไง สนุกไหมขวัญใจ เอ๊ะ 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 ไปเล่นอะไรขี้โคลนน่ะฮะ สกปรก ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ